สวัสดีจ้ะ หลังเราจบคลิปแรกไปแล้วนะคะ พี่ๆเนาะนะคะ หน้ากล้องก็มัวมัวนะ หน้าเดินแดงเถือกนะคะ นี่นะ ต่อไปนะคะ FC ทำไมหน้าหนูแดงอย่างเงี้ยหนูขับมอเตอร์ไซค์มาหนูร้อนมากเลย โอ้นะคะ เราจะเดินไปนะคะ FC ตัวนี้คือส่วนหางของพญานาคนะคะ FC จะมีพญานาคอยู่สององค์นะคะไปหนึ่งสองสามนี่ แล้วก็มีทางไปในป่าอย่างนี้นะคะ FC ร่มรื่นนะคะ เดินเข้าไปในป่าร่มรื่นกว้างขวาง เราขับมอเตอร์ไซค์ไม่ได้ เราก็ต้องเดินดูว่าในนี้มีอะไรบ้างนะคะ เอ๊ะตัวแรกนี่คือคุณคืออะไร คุณคืออะไรนะคะ FC มีสรรพสิ่งสรรพสัตว์ทั้งหลาย เออ อ๋อ เพิ่นคือนกแพนฟิน นกแพนฟินต้องอยู่หน้าต้องอยู่กับร้อนๆสิอ่ะนางคือนกแพนฟินนะคะ FC ต่อไปก็นี่ เออ ว้าว น้ำตกของเพื่อนเอ๊ะอลังการบ้านเราจะมีอย่างนี้สักอันก็ดีเนาะเนี่ยแหละ ถ้ามีน้ำตกแล้วมันจะสดชื่นและร่มเย็น เอา FC อันนี้อะไรล่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาก่อนเด้อว่านี่คืออะไร นี่คืออะไร ยืนตั้งงานอยู่อย่างเงี้ย มีมิกกี้เมาส์พร้อม อ๋อ เอออ๋อมีระฆังพร้อมนะคะ เขาคือนกฮูก คุณลุงฮูกนะคะ FC อ๋อ ข้างบนนั่นคือแผงโซลาร์เซลล์โอเค get เข้าใจ โอเคว้าวเอาอะไรเคาะระฆังล่ะ โอ้เอาเคาะระฆังให้ดังๆก่อนเด้อ นี่ อุปกรณ์เคาะระฆัง เจอแล้ว FC เอานะ นี่ โอเค เจอแล้ว มีมิกกี้เมาส์พร้อม ไป เราเดินต่อไป ก็เมื่อก่อนน่าจะร่มรื่นร่มรื่นนะ FC ป้าสาธุมีเห็ดพร้อม เราไม่ไปทางนี้ดีกว่า โอ้ ตรงนี้เป็นปีกของนกฮูกเราไปทางนี้ดีกว่า ไปได้ไหมล่ะตรงนี้ FC น่าจะได้นะ นี่เห็นไหม เขาจะทำอุโมงค์ วัดนี้น่าหลายสิบปีแล้วนะ เพราะต้นไม้ใหญ่ๆเนาะพี่เนาะ นี่เราก็เดินไปเรื่อยๆ ฮะ เอาใครเรียกค่อยเอาไม่มีหูแว่วค่ะ นี่ มันก็เป็น นี่แหละ FC ที่เราจะทำคุมบ้านเราอะ เนี่ย เห็นไหมมันก็จะร่มรื่น เราทำแค่ช่วงอย่างนี้เองเนาะ พี่นัทมาเจอวัดนี้โดยบังเอิญนะคะ FC เนื่องจากเมื่อวานนี้ไปตลาดนัดฝั่งนู้นเนาะ ให้ไทยอุดรซื้อกับข้าว และเราก็เห็นเจดีย์สีทองเนี่ย เห็นมานานแล้ว เดี๋ยวไปดูที่เจดีย์สีทองอยู่ตรงไหนกัน เราจะเห็นเจดีย์สีทอง ก็มีอะไรเยอะแยะมากมายเลยตรงนี้ โอ้ ไปทางไหนก่อนดีอะ ไปทางนี้ก่อนเนาะ นี่เห็นไหม มันจะร่มรื่นไม่ร้อน โอเค เดี๋ยวดูเราจะไปไหว้เจดีย์กัน ไป อุ้ย เรามุดถ้ำมาก่อน FC ว้าว อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ องค์พระสังกัจจาย เราก็มีช้าง อึ๊บ เพื่อนก่อสร้างอยู่เนาะ ตรงนี้เพื่อนเพิ่งก่อสร้างมั้ง มีโครงเหล็กอยู่ อึ๊บ เดินดีๆกันนะ อันนี้น่าจะทำใหม่ ว้าว นี่ ผู้ใดเปิดเพลงในวัด นี่ ตรงนี้เพื่อนน่าจะบูรณะใหม่ ฮะ เพื่อนน่าจะทำใหม่นะพี่ๆนะคะ ส่วนนี้น่าจะทำใหม่ นี่ แล้วสิ่งที่หนูสะดุดตานะคะพี่ๆเนาะ ก็คือเจดีย์องค์นี้นะคะ ที่เดิน นี่ เนี่ย เห็นไหม ยังไม่เสร็จนะ ยังไม่เสร็จ เนี่ย ที่สะดุดตาก็คือเจดีย์องค์นี้ แล้วแต่ข้างหน้าเปิดเพลงนะ เราจะไปดูกันซิมีอะไร เนี่ยแหละ ที่ขับรถผ่านไปผ่านมาแล้วก็สะดุดตาก็คือนี่เลย เจดีย์องค์นี้เลยพี่ๆนะคะ เดี๋ยวหนูขอถ่ายรูปก่อนนะ โอ้ มันถ่ายไม่ได้ดิ ย้อนแสง มันย้อนแสง มันย้อนแสง ถ่ายไว้ให้ดูแล้วกัน ไป นี่ โอ้ยเหนื่อย โอ้ มีสิงโต ว้าว อันนี้น่าจะทำใหม่นะคะ อันนี้น่าจะเป็นท้าวเวสสุวรรณนะคะพี่ ที่ทำใหม่เนาะ วัดกำลังทำใหม่ เป็นวัดป่า นี่ ถวายที่ดิน 11 ไร่นะคะ ตรงนี้ 11 ไร่ อันนี้น่าจะทำใหม่ โอ้ ได้ยินเสียงเพลงพร้อม นี่ เราจะเดินไปดูข้างในกันเด้อพี่ๆเด้อ นี่มาสะดุดตากะอันนี้ FC ลาภยศสรรเสริญโกรธหลงสุข นิพพานโลภทุกข์นะคะ เป็นมุม มีพี่ๆอยู่เยอะเลย โอเค ไป เดินไปทางนี้ ว้าว ทำราวไม้ได้สวยมากเลย นะ มีดอกไม้ โอ้ มีเพลงด้วย เดี๋ยวพี่นัท stop คลิปแป๊บหนึ่ง เดินไปก่อนเด้อ โอ้ยใกล้เสียงเพลงไปเข้าทุกทีเด้ FC ใครเปิดเพลงเนาะเป็นอะไรมั่งคะหลวงพี่
อ๋อเป็น
ถ้า
มันจะเป็นเจดีย์
เจดีย์นี่เพิ่งสร้างเหรอเจ้าคะ
สร้างแต่ปี58
สร้างแต่ยังไม่เสร็จ
ใช่สร้างยังเรื่อยๆ
แล้วเราเข้าไปดูในเจดีย์ได้ไหมเจ้าคะ
มันก็จะมีคนงาน
อ๋อเขาเปิดที่เขาเปิดเพลงอยู่เนาะ แต่ไปดูเลาะๆดูได้
ได้
ข้างในมีพระอะไรยังเจ้าคะ
มีพระพุทธรูปไป เป็น หิน
เป็นหิน
เจ็ดครับ
หินเกต แต่สะพานนี่สิเราจะไปได้ไหมอะ
ค่อยเดินนะ
<laughs> ฮะสะพาน <laughs> โอเคเดี๋ยวไปดูก่อนขอบคุณมากเจ้าค่ะ เพลงใช่ไหมเจ้าคะ พักเที่ยง เอ้ยคนงานพักเที่ยงอีกเปิดเพลง FC เดี๋ยว คนงานพักเที่ยงไม่ว่าเดี๋ยวพี่ดูอะไรกันนะเดี๋ยวก่อนเด้อนี่ ตรงนี้เป็นเจ้าแม่กวนอิม FC นะคะเดี๋ยวเขาออกมาดูแต่ ไอที่วัดใจพี่นัทมากๆนี่ หนูก็รู้นะ ว่า ทางไป เอาไงดี FC ทำให้มันเรียบไปได้ไหมเจ้าคะทำไมต้องเว้นรูเว้นร่องไว้อย่างนี้ ฮะอันนี้น่าจะเป็นกิเลนนะ FC เดี๋ยว นี่บ้านเราอยากมีซุ้มอุโมงค์นี้ หนูก็อยากจะไปดูทางนู้นก็เปิดเพลง ทางนู้นก็เปิดเพลงทางนี้ก็ โอ้ย FC เอ้ยเดินกันวันเนี้ย จะรอดไหมอ่ะนะค่อยๆย่องเด้ FC เด้อ เอา มาลุ้นในคลิปต่อไปดีกว่านะ ว่าพี่นัท จะไปยังไง คือจะไปยังไง ต้องเล็งให้ดีนะ เอา นะคะพี่ๆเอาเพื่อไทยอุดรเพื่อ FC ได้มีคลิปดูว่าฝ่าจะได้แต่ละคลิปนะนี่ใช้เวลาเดินประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วมั้งพี่ที่อยู่ในนี้ไปเดี๋ยวรอดูคลิปต่อไป